สวัสดีค่ะ อีกรอบนะคะ สวัสดีอีกรอบ อันนี้เราก็ แห่เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะคะ เมื่อเช้าเราลุ้นตอน เราลุ้นตอนที่ว่าอาทองคำจะจะลงนะคะ ตอนนี้เรามาลุ้นกันนะคะ ตอนจะขึ้นนะคะ ว่า พ่อทองคำจะขึ้นง่ายหรือเปล่านะคะ เรามาดูกัน ว่าจะขึ้นง่ายไหม เออ เก่งมาก ขึ้นง่ายมากเลยนะคะ รอบนี้ ทองคำขึ้นง่ายนะคะ สรุปแล้วขึ้นง่ายมากตอนขึ้น เดี๋ยวก็จะเอา เชือกนี้ขึ้นต่อนะคะ พลายชัยยา อ่าดูมาดูชัยยาจะขึ้นนะคะ โอ้โห เนี่ยเนาะ เรียบร้อย ขึ้นได้ด้วยดีนะคะ จบเรียบร้อย <laughs> ได้ขี่ไก่เกมแล้ว
ได้เกียร์เกมแล้ว มีความอยู่ ฮะ ขี่แค่นี้ก็เอาเออ เออ เออ มีบุญนี่นี่ได้เกียร์เกมเลย
โอเคค่ะ ก็เรียบร้อยนะคะ เตรียมเดินทางกลับนะคะ เตรียมเดินทางกลับ
ได้ยินเสียงเลย ได้ยินเสียง เออเอาไหม
อืมเราดูเรามาดูทหารกัน อืม